แม่เป็นแบบ
ไอ้คนใหญ่อ่านเป็นบ่อ่านบ่เป็นแล้ว
มีเสียงบ่นี่
มีเสียงบ่กรีดได้ยัง
แน่แน่ แน่ไม่เห็น
เดี๋ยวก่อนติล่ะ เดี๋ยวสุดท้ายเสร็จเดี๋ยวใหญ่สิให้เบิ่ง ว่าวน้ำติล่ะว่าวน้ำว่าวดีๆ
ว้าวน้ำ พ่อใหญ่ตอนนี้ก็ละหอดบัสข้ามได้บัสสั่นบอกค่ะ
ไม่ใช่สิกำลัง
ตอนนี้เราจะกำลังจะเข้าสู่บ้านเชือกมาดังๆ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่บ้านเชีย
ครับ
เราจะไปทำอะไร
ไปช่วยงานบุญกฐินครับไปเร็ว
ไปช่วยงานบุญกฐินครับ
โอเคเยี่ยมมาก
เดินไม่ได้
ให้เปิดเพิ่มบาท
เดี๋ยวก่อนที่หลังกำลังถ่าย
ขึ้น เดี๋ยวขึ้นฟังก่อนดีล่ะ โอ้รีบๆทั้งผู้ละบ้านอย่างป้าต้อยของคุณน่ะ
ตอนนี้กำลังเข้าสู่
ไป
ทั้งผู้นั่นน่ะ
เส้นทางถนนน้ำท่วมบอกที่หลัง
ก็นั่นล่ะด้านมันตะข้าม มันด้านที่หลอกมันตะข้าม
ตอนนี้กำลังเข้าสู่
บ้านสะคาม
เออทั้งคนมันตะข้ามต้องติดด้านที่หลอกเขา
เส้นทางถนนน้ำท่วม
เนาะ
ตรงนี้ก็น้ำท่วมที่นี่ถนนนะพ่อใหญ่
แล้วนี่มันเป็นทางแมันบ่เป็นทางเที่ยวที่เขาไป
นี่นะ
ทางรถเนี่ยแมันบ่
เนี่ย
ทาง
โอ
ทางรถที่
รถ
้ที่ท่วมหมดนี่ทางรถหมดเนาะ
เราไป
สองข้างทางนี่นะต้นไม้นี่เนาะ
ต้นไม้นี่ไม่สร้างทาง
เนี่ยทาง
อืม
นี่เขาค่อยมาเรียกนั่นได้อยู่หน่อย
ขาด รถข้ามไป
โอ้
เขาค่อยมาเรียกแน่เห็นแน่
น้องหน้าที่ลงน้ำเลย
ท่วมหัวบ่นี่แถวนี้
ก็ตัวเราแต่ว่าเพียงข้ออยู่
เพียงคอเลยเนาะ
ได้เขา
เหนียวล่ะ เหนียวพลอยมาเรียน
อืม
เรียบ